บางคนอาจจะคิดว่าการตีทุกครั้งเราต้อง follow แขนขึ้นสุดนะ ความจริงอ่ะอันเนี้ยก็ใช่แต่คือถ้าเป็นมือสูงจริงนะเราจะไม่ follow สุดเพราะมันจะกลับมาตั้งไม้ไม่ทันเวลาเราตีปุ๊บถ้าเป็นพวกนักกีฬาส่วนใหญ่เขาจะแบบตีปุ๊บแล้ว ลดการใช้แขนให้น้อยที่สุดโดยการอาจจะตีปุ๊บ แล้วตั้งไม้เลยตีปุ๊บแล้วตั้งไม้เลยจะไม่ได้ follow สุดเหมือนตอนช่วงคลิปแรกๆนะไอ้คลิปแรกๆเหมือนเราสอนใช้กล้ามเนื้อไว้ก่อนสอนการถ่ายแรงไว้ก่อนเฉยๆพอเราทำคลิปตรงนั้นได้แล้วนะทำคลิปตรงนั้นได้จนจับจังหวะการตีเราได้แล้วเราค่อยลดจังหวะตัวเองลงเหลือแค่ใช้นิ้วโป้งสะบัดขึ้นใช้นิ้วโป้งแล้วสะบัดขึ้น เบาๆเฉยๆ ไม่ต้องออกแรงเยอะเลยนะอันนี้เอาจริงๆไม่ต้องออกแรงเยอะเราจะตีตาม speed ลูกของเราเท่านั้นคือถ้าลูกมาเร็วแล้วก็สะบัดข้อมือให้เร็วแต่ถ้าลูกมาช้าสะบัดข้อมือช้ากว่าเดิมนิดนึงเฉยๆสำหรับท่าทางอ่ะเราไปดูคลิปก่อนหน้าเลยว่าการยืนยืนยังไงการตั้งไม้ตั้งยังไงคือบอกไว้คลิปก่อนหน้าแล้วโอเค โอเค